ขอให้หนูมีความสุขมากๆดังๆดังๆยิ่งๆขึ้นไปนะลูกคุณยายพูดแบบนี้เลยเราขอบคุณครับขอบคุณที่คุณยายมาด้วยนะ เราเป็นแบบ เด็กน้อยคนหนึ่งอ่ะที่มีคุณยายแบบ วัยอายุจะ70 ปีมารักมาชื่นชอบ ในตัวของเรา มันเป็นความสุขในหัวใจเนาะมันเป็น อิ่มอกอิ่มใจ เรามาตามรอยเธอที่บ้านปลายไม้โอ้บ้านปลายไม้ตั้งแต่สมัยเราไปถ่าย สิงสตอรี่ใช่ไหม สุขสันต์วันเกิดนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ชอบตอนคุณยายนั่งถ่ายรูปกับแม่เบนใช่ใช่แม่ก็ยังตกใจเลยแม่ก็เห็นว่า มีคุณยายมา แม่ก็ตกใจโอ้โหน้องปาย คุณยายอายุขนาดนี้แล้ว ยังมาหาน้องปายเลยนะ ไปกับคุณยายออกข่าวไทยรัฐด้วยใช่เหรอ ขอบคุณครับขอบคุณข่าวจากไทยรัฐด้วยนะครับ ปวดขาสุด <laughs> ไปก็ปวดขาเหมือนกัน บางคนวิ่งเข้ามาจากในงานตั้งแต่ตี 3ตี 4ตี 5แต่เราปล่อยเข้าไปจริงๆประมาณ10 โมงเช้าเหรอ10 โมงหรือ9 โมง เพื่อที่จะไปเป็น100ผู้โชคดียินดีด้วยนะกับบัตรเขาเรียกทัดมือเหรอ100ท่านนะ ไปดูแลตัวเองด้วยครับขอบคุณครับ ทุกคนก็เช่นเดียวกันนะครับ พี่ไปอยู่จังหวัดอะไรตอนนี้อยู่ขอนแก่นครับแต่บ้านอยู่ศรีสะเกษ